ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนะครับและขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะก็เข้าสู่เกมใหม่ครับอีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับนะก็ก็ไปอยากสับเกม Minecraft เช่นเคยในวันนี้ เรามาอยู่กันใน Minecraft Review Add-on กันอีกแล้วนั่นเอง ฮะแล้วที่หายไปเอ่อก็ไม่สักพักหรอกนะครับผมแต่ว่า <laughs> ก็ก็รีวิวมาเรื่อยๆนะฮะแต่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 เรื่องนี้เนี่ยผมไม่ได้รีวิว mod แล้วก็ add-on มานานมากเลยนะครับผมซึ่งไม่ไม่ต้องพูดก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมและนั่นก็คือเรื่อง Attack On Titan นั่นเองอ่าซึ่งเรื่องนี้เนี่ยตอนนี้ก็กำลังฉาย part อวสานอยู่นะครับผมคือมันไม่ใช่ part final season แต่ว่า <laughs> มันคือ part อวสานนะฮะคือตลกมากนะจะแบ่งเป็นหลาย part ทำไมก็ไม่รู้เนอะอ่ะก็โอเคผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวกันดีกว่านะว่า add-on นี้มีอะไรบ้างนะซึ่งผมบอกเลยว่า add-on นี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจจริง ๆ เลยนะครับผมนะมาถ้าเกิดทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มการรีวิวกันเลยดีกว่า โอเคครับผม และนี่ก็คือของที่เพิ่มเข้ามาในครั้งนี้นั่นเอง ปึ๊บ นี่โอ้โห ถือว่า ก็เยอะอยู่นะครับผมเยอะไหมเยอะดิเต็มกล่องขนาดนี้ ไม่เยอะได้ไงล่ะปะโถเอ้ยนะฮะก็โอเคผมนี่เห็นไหมมีไททันเต็มไปหมดเลยนะก็อ่ามันไอ้ตอนนี้มันอาจจะไม่ได้เน้นอ่าพวกอุปกรณ์นะครับผมแต่ว่าอันนี้มันเน้นพวกแบบตัวละครไททัน mod ล้วนเลยนะจ๊ะม็อบล้วนๆเลยนะจ๊ะอ่ะโอเคผมมาเริ่มกันจากตัวแรกเลยดีกว่านะครับผมชื่อพอโคนั่นเองปึ๊บนี่เอ้ยเห็นไหมโอ้โหโคตรเท่นะครับหรือว่ามันจะดูแบบเดี๋ยวนะมันดูเหมือนมีสตองยังไงก็ไม่รู้เลยฮะเออแต่เอาเถอะหน้ามันก็ไม่ครับไม่โทรศัพท์นะมันก็ประมาณนี้ก็เจ๋งแล้วนะครับผมก็อันนี้จะเป็นตัวละครปกตินะฮะไม่มีอะไรมากนะก็จะมีนี่เขามีมีชุดแบบอันนี้ด้วยนะเห็นไหมมีปลอกแขนด้วยนะแม่เด่นจริงๆเลยนะฮะอ่ะเอ้ยต่อมามันไลเนอร์นี่ไลเนอร์นะฮะไลเนอร์ก็เออก็ก็คือไลเนอร์นะมีหนวดแล้วด้วยนะเป็นเวอร์ชันที่มีหนวดแล้วนะไลเนอร์โอเคต่อมาผมอันนี้
Okay.
Levi อ่ะอันนี้ผมจะให้ดูตัวละครก่อนละกันนะครับผมโอเคอันนี้ Levi นะฮะอุ๊ย อืมนั่นแหละฮะ นี่ ดูดิผมลืมผมลืมไปว่าพอโก้มันเป็นไอ้นี่นี่หว่าเป็นท่านคามนะฮะเออนี่ครับผมที่ผมชอบสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งใน mod นี้เลยก็คือไอ้นี่แบบแอนิเมชันต่างๆแล้วดูรายละเอียด detail ไททันดิละเอียดมากเลยดูดิมันเป็นการแอนิเมชันแบบ โคตรเจ๋งอ่ะเออผมชอบมากเลยนะฮะผมแต่ว่าอ่าอาจจะ lag ๆนิดนึงนะเวลารีวิวก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่า <laughs> มันโหลดแอนิเมชันยากมากนะเนี่ยดูดิโอ้ยแม่งแจกกัน slow motion นะฮะไม่บอกว่าอยู่ในไททันนี่นึกว่าอยู่ใน The Matrix นะครับผมโอ้โห จะ slow ไปไหนครับพี่โถเอ้ยโอเคคุณวันนี้จะฟาดกันตายหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ดูดิอ่ะพักเหนื่อยเอามีพักเหนื่อยว่ะเออเหนื่อยแล้วอะไรอย่างงี้นะฮะ
A few moments later.
อ่ะก็เป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ <laughs> โอ้ถ้าเกิดว่าไททันมันไม่ตายเนี่ยมันจะแหลกมากเลยนะเวลาเสกไททันมาแต่ละตัวนะฮะโอเคเมื่อกี้รีไวล์ไปแล้วนะเอางี้เสกรีไวล์ดูอีกรอบด้วยกันนี่รีไวล์นะโคตรเท่เห็นไหมเออดูดาบดิเฟี้ยวนะเมื่อกี้หลายคนคงเห็นแอนิเมชันไปแล้วนะครับผมต่อมามิคาสะนี่ก็ก็คล้ายๆรีไวล์นะฮะ <laughs> เดี๋ยวนะ เออมันก็ยังมองเป็นมิคาสะ หรือเปล่าวะเออก็มองมิคาสะแหละมิคาสะมิคาสะนะครับแต่ว่าจะบอกว่าแอนิเมชันจริงก็คล้ายๆรีไวล์เลยนะฮะมันก็จะมีแอนิเมชันการฟันไททันแบบเมื่อกี้เลยนะ
Okay.
เออเท่เหมือนกันนะเว้ยทำไปเล่นไปนะโอเคต่อมาอามิน นี่อามินนะโอ้โห อืมอามินทำไมไม่มีทีดีเกียร์เออสงสัยเขาไม่ได้มามุ่งทีดีเกียร์นะฮะมุ่งไททันดีกว่านะแหมไม่ได้พลังและโกงเหลือเกินนะแกเนี่ยโถ่เอ้ยโอเคครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมมนุษย์คนสุดท้ายนะฮะนับเป็นมนุษย์ได้ป่าวะไม่รู้เหมือนกันนะนั่นก็คือเอเรนนั่นเอง นี่เอเรนฮะก็เออถ้าเกิดเราไม่ไปทำอะไรเขาเนี่ยเขาก็จะไม่แปลงร่างนะฮะซึ่งตัวละครพวกนี้เนี่ยมันสามารถแปลงร่างได้นะครับผมทั้งอามินและก็เอเรนเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอไททันหรือเจออะไรเข้าไปสักอย่างน่ะมันก็แปลงร่างนะครับก็เหมือนในเรื่องเลยปกตินะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนฮะเรา move ไปต่อกันที่หมวดต่อไปอย่างรวดเร็วเลยดีกว่านั่นก็คือหมวดไททันนั่นเอง นี่อ่ามาดูไททันกันต่อดีกว่านะครับเมื่อกี้อ่ะคนไปแล้วนะฮะมาอันนี้มาดูกันต่อดีกว่าอันนี้ต่อมาอ่าจอไททันอันนี้รีวิวไปแล้วนะฮะอันนี้เป็นคาร์ดไททัน นี่ไททันเกวียนนะรู อุ้ยนี่ดีผมชอบ detail mod นี้ว่ะมันมันทำออกมาดีจริงๆได้ดูเห็นป่ะเออแบบผมว่ามันอาจจะใช้งานจริง ได้ป่ะวะ อาจจะใช้ไม่ค่อยได้นะฮะ ไม่ได้ดูดีมันเหมือนแบบมันเป็นม็อบเลยเห็นป่ะ ดูว่าข้างบนปืนมีการหันนี้ได้เอาจริงถามจริงในเรื่องมันเป็นอย่างนี้ได้ป่ะวะ โอ้โอ้โอ้มันยิงจริงนี่ว่ะ โอ้มันยิงจริงนะฮะเดี๋ยวนะ หรือเปล่าเมื่อกี้ผมเห็นมันวัวตายอะไรอย่างนี้เออหรือผมคิดไปเองวะอาจจะคิดไปเองก็ได้นะแต่ว่าเอาจริงทุกไททันมันก็ต้องมีค่าโจมตีของมันใช่ไหมอ่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ผมลองเอา ลองไอ้มิคาสะมาไหมดูดิโอ้มันเนี่ยมันยิงวัวเห็นไหมมันยิงวัวจริงเออไม่ได้มโนนะฮะโอเคอันนี้ก็จะเป็นท่าโจมตีของมันนะครับผมก็คืออ่ายิงยิงน่าจะยิงออกมานะแต่ผมไม่เห็นกระสุนแค่นั้นเองอ๋อนี่ไงเห็นไหมมันมีแบบไฟสะเก็ดไฟออกมาอ๋อเพิ่งเห็นนะฮะโอ้สุดยอดแกนี่มัน เฟี้ยวจริงๆนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคาไททันนะฮะไปตายซะแกละเออตายแล้ว เออโอเคตายแล้วทีนะฮะโอเคผมไปกันต่อนะฮะต่อมาอันนี้อ่ารอดนะครับผมไททันรอด อะไรอะเลสเหรอคือมันเหมือนกับว่ามันเป็นไททันที่แบบ อืมมันแอบน่ากลัวนิดหนึ่งนะฮะคือคือมันน่าจะเป็นไททันที่ไม่ได้มีในเรื่องนะครับผมอันนี้ผู้พัฒนาเขาน่าจะแต่งขึ้นมาเองมั้งหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมเห็นไหมมันเหมือนกับหน้าหน้ามันหายไปใช่ป่ะเออแบบดูบนผาอุ้ยเห็นแล้วแอบขนลุกนิดหนึ่งนะโอเคถ้าจริงๆก็ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะงั้นเรา move ไปเลยดีกว่า ไปต่ออย่างรวดเร็วดีกว่านะครับผมโอเคไปประมาณนี้นะฮะอ่ะโอเคเรียบร้อยครับผมผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะฮะสำหรับเซตแรกนะมาเซตต่อมาเลยดีกว่านี่แม่เซตต่อมาก็เดือดเดือดทั้งนั้นเลยนะครับผมเอางี้มันเริ่มกันจากทีละตัวเลยดีกว่าเริ่มจากนี้เลยดีกว่า Warhammer Titan นี่ไททันคอดูแอนิเมชัน เห็นปะ โคตรเท่นะครับผมคือคือจะบอกว่าห่างหายจากไททันไปสักพักหนึ่งเลยใช่ไหมตั้งแต่ไอซีซั่นซีซั่นไททันคอนออกมานะฮะก็ไม่ได้เห็นไททันคอนโผล่มาเลยนะครับผมว่ามันรวมไปกับเอเลนแล้วใช่ไหมล่ะเอออันนี้ก็นี่เป็นไงคิดถึงนะฮะโคตรเท่อาจจะไม่ได้แบบเหมือนกับใน mod Minecraft ที่แบบมันจะมีฝังอยู่ใต้ดินอันนี้อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะแต่ว่ามันจะเป็นเน้นที่แอนิเมชันเออดูแอนิเมชันเนี่ยมันเท่ด้วย ไม่ใช่การโจมตีอันนี้มีหลายแบบด้วยนะเออโอเคแล้วก็จะบอกว่า mod นี้เนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่แบบแอนิเมชันมอนที่มันเกิดขึ้นมาเว้ยผมว่าจุดเด่นนั้นเนี่ยอยู่ที่การที่ไททันเนี่ยสามารถตบกันได้เออเหมือนกับดูมวยอะไรอย่างนี้นะครับผมงั้นไปเรามาดูกันดีกว่านะฮะถ้าเกิดว่าผมเสก female Titan อ่าดู female Titan นะฮะมาเดี๋ยวผมจะให้ female Titan เนี่ยมาต่อยกับไททันคอนดีกว่าดูดิจะเป็นไงหนึ่งสองสามปึ๊บ อ่ะตอนรอโหลดแป๊บนึงมันโหลดนานนะฮะโอเคผมรอเลยนี่รอเลยนะฮะอาจจะค้างนิดนึงนะฮะ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดีกว่าเสกมาดีกว่าพร้อมหนึ่งสองสามนี่ มาแล้วไททันยิงมาแล้วนะโอเคเอางี้ผมลองให้มาต่อยกันดีกว่ามาเอางี้มามามาเดี๋ยวขอเสกใหม่นะฮะหนึ่งสองสามปึ๊บ ขึ้นมานี่มาแล้วอ้าวเว้ยจวันนี้นะฮะยังไงละสองคนนี้ นัวไหม เอ๊ะมันไม่ต่อยกันเว้ยอ่ะ อะโถ อ่ะโอเคผมนี่มาแล้วนี่นัวแล้วนะอันนี้ผมเสกเป็นไททันธรรมดาแล้วกันนะนี่นะอันนี้คือไททันกระจอกกระจอกเลยนะฮะโอเคตอนนี้มาแล้วนี่เห็นปะ ดูไททันยิงดิโคตรเท่นะนี่คือท่าโจมตีของเขานะดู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 ที่แขนดูที่แขนเห็นปะมันมีการแบบเขาเรียกว่าเสกคริสตัลออกมานะเพื่อปกแขนแล้วก็ต่อยเนี่ย detail มันดีอย่างเงี้ยเออโคตรเฟี้ยวอ่ะเอาจริงๆชอบมากเลยนะเห็นปะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมจริงๆผมว่าท่านจริงก็ไม่เหมือนกันนะไปต่อไปเลยดีกว่านะฮะต่อมาอาโมไททันนี่ไรเนอร์มาแล้วนะฮะมาดู ability หน่อยไหมเออดูดิมันต่อยไงต่อยมันดิจัดดิ อ่ะโอเคมาแล้วผมจังหวะนี้ยังไงทุบเหรอ โอ้ นี่มันเหมือนกับอ๋อมันมีทุบพื้นแบบนี้นะนี่ทุบพื้นไปเออมากำมาแล้วก็โต้ไหมทุบเออเอาดี นี่ โคตรเท่นะครับผมเห็นปะเออเอาสิทุบทุบไปทุบไปเออแล้วก็อ๋อมีหลายท่าด้วยเหรอ เฮ้ย เห็นปะผมบอกแล้วมันก็เจ๋งนะมีหลายท่านะมีแบบใช้เท้าใช้มือนะฮะโอ้โห พี่ โหดมากนะคุณนัทนาเนี่ยยอมใจเลยว่ะเจ๋งจริงเอาล่ะไปกันต่ออย่างรวดเร็วเลยดีกว่านะฮะตัวต่อมาโอ้โห ดูดูดูหน้าที่มือขวามาดิดูตลกไปฮะเออพี่หัดนอนบ้างนะพี่นะแม่ตาดำเหลือเกินพะโถโอเคผมไททันลิงนั่นเองนะฮะมาไททันลิงไหนมาดิมาดูดิจะเป็นไงหนึ่งสองสามปุ๊บ ตีโอ้โห เฮ้ย อุ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยดูดิตัวใหญ่มากนะฮะโอเคแต่ผมไม่เข้าใจว่ามันจะแถมลูกกระจอกมันทำไมเนี่ย อ่ะโอเคเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> คำสั่งเดียวที่ไปหมดจริงนะฮะมาโอเคผมเดี๋ยวเรามาดู ability ของไททันลิงเลยดีกว่านะฮะดูซิว่าเขาจะต่อสู้ยังไงเอาเป็นมิคาสะแล้วกันอ่าโอเคเป็นมิคาสะนะดูดิหนึ่งสองสามปุ๊บ
A few moments later.
อ่ะ เอ้า ไม่ตีกันอีกอะอะไรเนี้ย อ่ะโอเคผมเอาเป็นว่าไปต่อเลยดีกว่าแล้วกันนะเอาเป็นว่าเออช่างไททันลิงเหอะนะฮะคือก็แอนิเมชันก็คือมันก็หยิบหยิบหินขึ้นมาแล้วก็ปาแล้วก็มีทุบนะฮะเอาเป็นว่าประมาณนั้นแล้วกันนะฮะ โจมตียากโจมตีเย็นจริงนะฮะต่อมาโอ้ว้าวนี่มันไททันหกสิบเมตรนั่นเองอ่าซึ่งนี่ก็ผมมีสองแบบนะฮะมีแบบอาร์มินแล้วก็เบอร์โทครับผมโอเค ก็ก่อนที่จะรีวิวไททันหกสิบเมตรนะผมขอข้ามก่อนได้ไหม เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะรู้เองนะว่าทำไมผมถึงข้ามนะเอาไปขอเป็นอันนี้ก่อนได้ไหมนี่ขอเป็น Attack Titan นะครับผมมาเป็นเอเรนแล้วกันนี่ อ่าเป็นเอเรนนะก็โอ้อันนี้ก็คือ Attack Titan นะครับผมปกติเลยนะฮะแต่ว่ามันจะมีอยู่สองเวอร์ชันเว้ยก็คือ Attack Titan ธรรมดานะแบบ Attack Titan แบบบ้าคลั่งนะครับผมซึ่งอันเนี้ยพัฒนาน่าจะแบบใส่มาขำๆนะครับผม หรือเปล่าวะมันขำวะเออก็น่าจะขำผมไม่ค่อยในเมะไม่น่าจะมีป่ะเออมันน่าจะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งอันนี้อันนี้มันน่าจะเกินไปหน่อยนะครับผมเออก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะใส่เข้ามาเป็นกิมมิคเฉยๆนะจ๊ะโอเคมันจะไม่ตีกันใช่ไหมอ่า เอาไม่ไม่ตีก็บ้าเลยครับอ๋อมันตีวัวแล้วเอาเอาวันนี้เออถ้าเอาเอเลนต่อยกันเองเอาวันนี้โอ้โหมาผมนี่ อะไรวะเนี่ยดูเอเลนต่อยกันเองนะก็ใส่แอนิเมชันเอเลนก็เห็นว่าจะมีเขาเรียกว่าไงเป็นคริสตัลอีกแล้วอ่ะเออมันก็แบบแบบเดียวกับแอนนี่อะเนอะใช่ไหมมันจะมีคริสตัลโผล่มานะครับผมแล้วก็ค่อยฟาดกันแบบนี้นั่นเองนะนี่ แหมทุบสมันเลยนะเห็นไหมมีหลายท่านนะแบบมีอุ้ยเอา เอาเอามันมันมีเปลี่ยนร่างด้วยเอาเมื่อกี้มันโอ้โหเทคนิคไหนเนี่ยเปลี่ยนเป็นกลับเป็นเอเลนแล้วก็กลับมาใหม่นะโอ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอวะโอ้มีดูดิมันมีฟาดมีต่อยมีแอนิเมชันเยอะมากอันนี้อันนี้ต้องยอมจริงนะเห็นไหมคือแบบว่า คือถ้าเครื่องมันดีหรือว่าผมไม่ได้จะเป็นที่เครื่องผมเป็นที่ mod นะเป็นว่าใครลองแล้วก็คอมเมนต์ได้นะเนี่ยดูดิมันมันแบบมันจะแหลกๆนิดนึงนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับท่านเอเลนนะนี่สุดยอด ฟาดกันสมันเลยนะพี่โถ่เอ้ยนะก็โอเคผมมาจบเอเลนแล้วนะครับผมก่อนที่จะไปจุดสูงสุดเนี่ยมาที่ตัวนี้กันดีกว่านี่คอรัสโซอาร์มินนั่นเองนะฮะน้องอาร์มินของเรามาถามว่าทำไมผมถึงต้องไว้เกือบท้ายๆนั่นเหรอครับเพราะว่าถ้าผมเสกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับผมพร้อมนะทุกคนพร้อมนะหนึ่งสองสามปุ๊บ อ๋อ อ๋อไม่มันเลยเอาใหม่ดีกว่านะเมื่อกี้เมื่อกี้ถือว่าเออเมื่อกี้ถือว่าพลาดนะเอาใหม่ใหม่ใหม่ต้องเป็นคนก่อนนี่ต้องเป็นอามินนะโอเคมันเป็นอามินอย่างนี้แล้วผมก็ทำการเสกไททันและผมก็จะเจ้าสิ่งนี้มาผมปุ๊บ ตู้นี่ครับผม ระเบิดนั่นเองนะดูดิ ดูแอนิเมชันนะ เมื่อกี้มันระเบิดขึ้นมาโอ้โหโอ้โห โอ้ my god เห็นปะ ระเบิดขึ้นมาเป็นไททันหกสิบเมตรนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมที่เห็นค้างอย่างนี้ไม่ใช่เลยนะคอมผมค้างไปเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูผลจากเดี๋ยวเรามาดูผลจากการระเบิดครั้งนี้กันแล้วกันนะ
Later.
นี่ครับผมโอ้โหเห็นไหม ระเบิดขนาดนี้เลยผมนี่คือการแปลงร่างหกสิบเมตรที่แบบแม่งลงไปถึงจะ bedrock แล้วมั้ยเนี่ย bedrock แล้วไหม โอ้โห โคตรเท่เลยครับผมเห็นไหมผมบอกอะถ้าผมไอ้นี่พังเลยเนี่ยเผลอๆเนี่ยโห map มีพังกันบ้างเลยนะขนาดนี้นะฮะนี่ครับผมอันนี้เป็นไททันซีเมนต์อาร์มินนั่นเองครับผมอ้าวนี่อาร์มิน อาร์มินนี่นายเหรอ <laughs> ก็ก็คล้ายๆอยู่แหละนะครับผมโอเคทีหลังผมเสกปกติดีกว่านะ <laughs> ไม่ไม่เอาระเบิดอย่างนี้นะฮะแม่งพังหมดนะครับผมก็โอเคอันนี้เป็นอาร์มินนะฮะแล้วก็มีอันนึงเป็นเบอร์โทรนะฮะเดี๋ยวขอลองเสกดิอันนี้ผมยังไม่เคยลองเสกเลยนะ ลองดิมาเบอร์โทรเบอร์โทรมาดิ ปึ๊บ นี่ โอ้โหเบอร์โทรมาแล้วนะฮะก็ คล้ายๆกันสูงเท่ากันวะเออมันก็หกสิบเมตรเหมือนกันนะ เออก็น่าจะคล้ายๆกันแหละนะครับผมแต่แค่อาร์มินผอมกันนิดนึงนะฮะก็เอออาร์มินนายผอมนะ <laughs> น่า น่าจะไปฟิตหุ่นบ้างนะอาร์มินนะดูเบอร์ดูพี่เบอร์โทรเขาดิโอ้โห แน่นเปี้ยเลยนะครับผมก็โอเคประมาณนี้นะครับผมสับอาไททันหกสิบเมตรทั้งสองตัวนะครับผมแหมเป็นไงสุดยอดไหมเออก็ถ้าโจมตีผมว่าผมไม่แน่ใจว่ามันโจมตียังไงอ่ะมันน่าจะกระทืบเท้ามั้งนะไม่ผิดนะฮะเออแต่อย่าเลยนะฮะเมื่อมันกระทืบนิดนึงนี่คือ map ผมพังแล้วนะครับผมก็โอเคเรียบร้อยนะครับผมสับไททันหกสิบเมตรสองตัวนี้นะจ๊ะมาครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมสุดท้ายของเราในวันนี้นะจะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้นอกจากเจ้านี่ครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนี่เฮ้ยมีโคลอสโซอีกอันนึงโอ้เป็นนี้เป็นอะไรเนี่ยโคลอสโซเอเลนเหรอไหนขอลองเสกดิ โอ้ ไม่ใช่เอเลนก็มีเว้ยอันอันนี้คือผู้นานาเขาจะทำไปเรื่อยๆแหละนะนี่โคลอสโซเอเลนอย่างนี้นะโอ้เท่เว้ยเออพอเอเลนมาเป็นหกสิบเมตรก็เท่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเอออย่าเลยนะฮะเป็นเป็นไอแท็กท่านเหมือนเดิมดีแล้วเนอะมาอ่าแล้วครับผมแล้วก็สุดท้ายในวันนี้นะสุดท้ายท้ายสุดจริงๆของวันนี้นะครับผมจะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้นอกจากเจ้านี้ครับผมนี่ มันคือ Founding Titan หรือว่าไททันบรรพบุรุษนั่นเองอ่าซึ่งบอกเลยนะครับผมแม่ก็ ถ้าบรรพบุรุษอะเนอะเออทุกคนก็น่าจะเห็นความยิ่งใหญ่อลังการโอ้โหมโหฬารของมันแล้วนะฮะมาเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าใน mod นี้จะเป็นอย่างไรนะพร้อมกันยังถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามปึ๊บ นี่โอ้โห เสียงแบบเสียงเสกอลังการมากนะนี่ Founding Titan นะดูตัวมันใหญ่มาก ดูดิ ใหญ่จริงนะฮะโอ้สวัสดีเอเรนโอ้โหนี่มันสูงเกินจนผม render ไม่ได้นะ ดีเอเรนนั่นนายเหรอเอเรนฮะโอ้โห โคตรเท่เลยนะฮะนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอเข้าใกล้เอเรนหนึ่งเอเรนเอเรนเอเรนเอ่อเอเรนเอเรนโผล่มาก่อนเออเอเรนโผล่มาคุยกันก่อนแป๊บนึงนะผมจะจะมาอุ้ยตกใจนะเออสวัสดีเอเรนโอ้โห เออผมมันน่าจะสูงไปผมเสกไม่ถึงนะฮะเอาเป็นว่าเนี่ยน่าจะได้ประมาณนี้นะดูขนาดตัวเออผมว่า size size ได้อยู่นะจริงๆของจริงถ้าเทียบสเกลจริงมันน่าจะใหญ่กว่านี้นะแต่ว่าผมว่าไซส์อย่างนี้ได้อยู่นะเนี่ยเออมันเท่นะดูดิมันไกลนะไปนู่นเลยนะฮะเนี่ยไปไปทะเลตรงนู้นเลยใช่ไหมเดี๋ยวขอขอดูใกล้ๆกันนะนี่ไปตรงนู้นเลยนะเออก็ได้อยู่นะถ้าเทียบกับหกสิบเมตร หกสิบเมตรก็น่าจะเตี้ยกว่าไอเนี้ยเยอะเลยนะครับผมก็นะประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเอ่อไททันในวันนี้นะโอ้โหดูดิแม่พอเสกอันนี้มาแม่งเอาผมผมค้างเลยเว้ยผมทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิว mod ไททันในวันนี้เป็นยังไงบ้างผมอ่าก็บอกว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะฮะก็บอกเลยนะว่าโอ้โหไททันเว้ย mod นี้แม่ง add-on นี้เจ๋งว่ะนะเออชอบมากๆเลยนะครับใครอยากเล่นก็สามารถไปโหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจริงๆมันแอบมีรายละเอียดต่างๆที่ผมอยากจะพูดไม่หมดนะเช่นแบบเออเวลามันแปลงร่างมัน detail ต่อสู้มันก็มีนะฮะเออแต่ก็นะคอมผมมันจะไม่ไหวแล้วนะฮะแค่นี้ก็ดูดิ เละแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมไปรีวิววัดหรือว่า add-on อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนนี้ผมก็จะเมื่อซีโคตลาไปก่อนแต่ก็ชอบจะลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการต่อไปด้วยนะครับผู้ชมพันหน้าสุนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย